อยากถามว่าราคาน้ำมันแพงแบบเนี้ยครับ พรรคการเมืองต่างๆจะช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับผม
จะทำยังไงให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นเพื่อที่เป็นการประหยัดพลังงานได้ รถเมล์ EV เป็นต้น
นายกรถแห่ <laughs> ขอบคุณที่เขาไม่ได้เป็นนายกนะ ก็บอกว่าวิธีการแก้ไขน้ำมันแพงให้ทุกคนไปใช้รถไฟฟ้า แต่ปัญหาคือรถฉันยังผ่อนไม่หมด <laughs>
ยังคงเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันไม่น้อยครับผู้ชมครับภายหลังจากที่ชาวเน็ตครับได้มีการขุดคลิปของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับที่ได้โชว์วิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงโดยบอกว่าให้เปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทนจนกลายเป็นกระแสที่ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอย่างล่าสุดครับผู้ชมสาวน้ำทิพย์ครับแม่หมอนคราชเทวสถานแห่งอโยธยาครับก็ได้ออกมาอัดคลิปถึงกับขำก๊ากกับการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงที่บอกให้ไปเปลี่ยนใช้รถไฟฟ้าแทนลั่นรถยังผ่อนไม่หมดเลยเทียบชัดกับนโยบายของท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นอย่างไรไปฟังจากคลิปนี้กันครับ
วันนี้ขออนุญาตขำนะ <laughs> มาว่ากันด้วย การเขาเรียกว่ายังไงนะเรื่องน้ำมันแพงจะจัดการกับปัญหาน้ำมันแพงอย่างไงก็วันนี้มีเวลาว่างก็ได้มานั่งติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนาะก็ <laughs> ขออนุญาตขำจริงๆก็มันบ่งบอกถึงศักยภาพจริงๆก็วิธีการจัดการกับเรื่องน้ำมันแพงซึ่ง นายกรถแห่ <laughs> ขอบคุณที่เขาไม่ได้เป็นนายกนะ ก็บอกว่าวิธีการแก้ไขน้ำมันแพงให้ทุกคนไปใช้รถไฟฟ้า <laughs> แต่ปัญหาคือมันไม่ผิดหรอกไปใช้รถไฟฟ้าก็ไม่ได้ใช้น้ำมันแต่ปัญหาคือรถฉันยังผ่อนไม่หมด <laughs> แล้วรถฉันก็ใช้น้ำมัน <laughs> สรุปแล้วแก้ปัญหาหรือผลักปัญหาให้ประชาชนก่อนดีกว่า คือ ไอ้เราก็นั่งคิดตั้งนานนะก็ถูกอยู่อ่ะมันต้องไปใช้รถไฟฟ้าแล้วมันก็ไม่ได้ใช้น้ำมันแต่รถเรายังผ่อนอีกตั้งหลายปีกว่าจะหมดอ่ะแล้วคือเราต้องซื้อรถใหม่เหรอหรือ <laughs> แต่ว่าค่าไฟก็แพงอยู่นะค่าไฟก็ยังแพงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาของเขานี่แบบว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาหรือผลักปัญหาให้ประชาชนก็ไม่รู้นะ แต่พอมาดูนโยบายของท่านพีระพันธุ์นะซึ่งท่านก็บอกว่าจะมีการแก้ปัญหาโดยการที่นำเข้าน้ำมันเสรีเพื่อที่จะให้มีการแข่งขันมากขึ้นแล้วเพื่อที่จะให้ค่าน้ำมันที่นำเข้ามานะมันลดลงมันก็จะสามารถทำให้น้ำมันน่ะลดราคาลงได้แล้วเราก็จะสามารถเติมน้ำมันใช้ในราคาที่ถูกลงได้โอเคอันเนี้ยเราไม่ต้องซื้อรถใหม่ เรายังผ่อนไม่หมด <laughs> คือ ศักยภาพความคิดของคนที่แบบว่ามันบ่งบอกจริงๆนะก็เลยแบบว่าขอบคุณมากที่เขาไม่ได้เป็นนายก <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องได้ซื้อรถใหม่กันทั้งประเทศ <laughs> เพื่อที่จะประหยัดค่าน้ำมัน <laughs> ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณในเรื่องของนโยบายดีๆเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ รวมถึง ท่านพีระพันธุ์นะคะนายกกระทรวงพลังงานของเรานะคะก็อยากให้ท่านดำเนินการแล้วก็ให้มันเกิดผลประโยชน์กับประชาชนได้อย่างไวที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะเพื่อประคองทุกๆคนให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้รวมทั้งพลังงานจากไฟฟ้าด้วยแล้วก็หวังพึ่งพาท่านแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านทำนะคะด้วยประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนายกรถแห่ด้วยที่ทำให้เราเห็นแบบว่าศักยภาพความคิดได้ชัดเจนมากเลยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้เราต้องซื้อรถใหม่เหรอแต่เรายังผ่อนไม่หมดเลยนะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไปงานนี้ก็ทำเอาเราแฟนคลับของสาวน้ำทิพย์เองรวมไปถึงชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายครับ
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง